มีหลายคนพูดถึงเรื่องรัฐบาลเงาพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนทำไมไม่จัดตั้งรัฐบาลเงาหรือว่าไม่มีความพร้อมในการบริหารประเทศเอาเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องรัฐบาลเงากันสักนิดนึงรัฐบาลเงาเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษเมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วรู้สึกว่าเขาจะเรียกว่าอาจจะมีการจัดตั้งให้มา คนที่มาดูแลทุกกระทรวงเหมือนกับว่าคอยประกบดูแลปัญหาแล้วก็จะเอามาอภิปรายให้ลึกซึ้ง จนเกิดความเชื่อกันต่อๆกันมาว่าจะเป็น Shadow Cabinet แล้วหลังจากนั้น ก็ไปอยู่ที่ประเทศต่างๆในเครือจักรภพนะไม่ว่าจะเป็นอินเดียนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย แล้วก็มาเลเซีย เขาก็เอา Shadow Cabinet รัฐบาลเงาเนี่ยไปใช้ แต่มันก็ไม่ได้เหมาะสมสำหรับทุกประเทศอย่างประเทศไทยเนี่ย มี พรรคประชาธิปัตย์ เพราะว่าเป็นฝ่ายค้านมาตลอดสู้พรรคเพื่อไทยไม่ได้พรรคไทยรักไทยก็สู้ไม่ได้ก็เลยคิดว่าจะเกิดรัฐบาลเงาในยุคอภิสิทธิ์เอามาใช้แบบเต็มที่ครั้งแรกประกบทุกกระทรวงเลยครับกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ <coughs> แต่ พอมีรัฐบาลเงาแล้วก็ มันจะมีการเพ่งเล็งไปที่อ่าเขามีรัฐบาลตัวจริงกับรัฐบาลเงาแล้วรัฐบาลตัวจริง เอ่อในช่วงนั้นก็คือ เป็นพรรคอะไรวะพลังประชาชนซึ่งเป็นพรรคไทยรักไทยที่ถูกยุบมาเป็นพรรคพลังประชาชนเขาก็ไปตรวจสอบคุณสมัครกับคุณสมชาย ซึ่ง <coughs> การตรวจสอบ มันไม่ค่อยได้ผลแล้วรัฐบาลเงารัฐมนตรีเงาก็ถูกโจมตีแทนเพราะว่ามันมีเป้าให้ชัดเจนตอนหลังจากนั้นพรรคก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลก็ มีคนบอกว่าทำไมไม่ทำอย่างนี้เขาก็คิดว่า ทำเหมือนกันนะแต่ว่าจะไม่มีการอบอกเป็นคนแต่ว่าจะบอกเป็นรายประเด็นเป็นรายกระทรวงหลังจากนั้นก็เลยเป็น ที่ รู้กันเลยว่าพรรคประชาชนจะตรวจสอบแม่งทุกกระทรวงอยู่แล้วไม่ต้องมีรัฐบาลเงาให้เสียเวลาแต่สามารถที่จะรู้ว่ากระทรวงไหนมีงบประมาณแบบไหนยังไง ตรงนี้ก็คือคำตอบนะครับว่าถ้ามีรัฐบาลเงาเราจะกลายเป็นเป้าแทนไอ้รัฐมนตรีตัวจริงเพราะประเทศไทยมันไม่เป็นมืออาชีพเหมือนกับประเทศอังกฤษ มาถึงตรงนี้เพื่อนๆมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ นี่แหละครับพรรคประชาชนไม่มีรัฐบาลเงาแต่ก็พร้อมบริหารประเทศทันทีเมื่อรัฐบาล ที่มีอยู่ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงมาแลกเปลี่ยนกันได้คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า